ชายหญิงคู่นี้ทำเงินหาย สุดท้ายเรื่องนี้เขายิ้มออก เพราะว่ามีคนเก็บเงินได้และเอามาคืนให้ ครบทุกบาททุกแบงค์ฮะ
ครับ
นายจิรวัตรอายุ ยี่สิบ และนางสาวสุณัฐชาอายุ ยี่สิบ ครับ ก่อนหน้านี้ไปที่โรงพักบ้านบึงชลบุรี บอกว่าทำกระเป๋าเงินหาย ในกระเป๋าสตางค์เนี่ยมีเงินประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าบาท แล้วเห็นนี่ไหมครับ เงินถูกเอามาวางไว้บนโต๊ะเพราะว่าอะไร พลเมืองดีคือคุณสมพงษ์พักผ่อง ไปเจอเงิน
โอ
อืม
้
ไปเจอกระเป๋าเงินแล้วก็แบงค์ที่มันปลิวออกมาตกอยู่ป่าหญ้าข้างทางครับคุณผู้ชม
ครับ
ก็เลยนำมามอบให้กับตำรวจ หลังจากนั้นประจวบเหมาะพอดีเลยที่ว่าเจ้าของมาตามหาเงิน
อืม
แล้วก็รู้ว่ามีคนเก็บได้ นับเงินแล้วยังอยู่ครบ หนึ่งหมื่นสี่พัน กับอีก หกร้อย บาท หลังจากนั้นครับเขาขอบคุณพลเมืองดีบอกว่าขอบคุณมากเลยนะ ที่เก็บเงินให้ แล้วก็นำมาคืนครบทุกบาททุกสตางค์ดีใจมาก และเขาก็ฝากบอกว่าอย่างนี้นะครับ ขอบคุณทุกๆคนและขอบคุณสังคมที่ยังมีคนดี
อืม
เคยได้ยินแต่อยุธยาไม่สิ้นคนดี
ค่ะ
ครับ
ชลบุรีก็ไม่สิ้นคนดีครับ ชื่นชมคุณพี่สมพงษ์พักผ่อง เก็บเงินได้และคืนเจ้าของครับ
ครับ
ค่ะ สังคมจะดีต้องแบบมีคนแบบนี้นะ
นะ
ใช่